ที่เรายืนอยู่คือสีลมซอย3น้องบอกว่ามาร้านส้มตำร้านหนึ่งแม่ ไม่ใส่ผงชูรสแต่อร่อยมาก เราจะมาร้านชื่อ
นัวนิย
นัวนิยมไม่ขอเอาข้าวเหนียว
ม คุณผู้ชมดูน้ำเข้ามาแบบ นี่ไม่ใช่ต้มอ่อมอะไรนะคะอันนี้คือส้มตำจะซดน้ำซุปกันนิดนึงก่อนไป
อือหือ
ปะเนื้อเลยหน้าตาเขาจะดูไฮโซแม่แต่รสชาติเขาคือเขาถึง
อายมากถ้ากินปลาร้าตะโกนขึ้นมาเลยว่าสดชื่นเลยหมดสดชื่นแบบอันนี้ยึดอันนี้ยึด
เอามาของตัวเองแล้วกันพี่แจ็คมาค่ะอันนี้คือเนื้อย่างเป็นเนื้อออสเตรเลียและแน่นอนค่ะ ขี้กาเท่านั้นที่กี้เลือก
พี่กาอร่อยมากข้อหมูอร่อยมาก
แล้วใช่ชื่อขี้กาหรือเปล่าวะใช่สิ
อร่อยมาก
เสียงแมนมาก ไม่อยากอยู่เบื้องหน้าแล้วไม่น่ามีหน้าตาแบบนี้เลยอะ
พี่แจ็คหัวเราะจนไหลยกอะมึง
ตีหน้าตัวเองตีหน้าตัวเอง ขวนหน้าตัวเองดึง
นีน่าจับแม่เขาขึงแม่จัดการเอง
ผมตัวเองดึงผมตัวเอง นี่รวยจังเลยอ่ะ
นานๆอ่ะจะขับรถที่บ้าน
แล้ว ไม่กล้าจับจริงเพราะไม่ใช่รถเรา
นานๆอ่ะจะเอาพอชออกมาสักทีหนึ่งถ่ายทันตอนลงรถป่ะเดี๋ยวลงให้ดูอีกทีนะคะ
ไม่จับ
ว้าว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 เราไม่กล้าจับ
อันนี้เป็นแค่1ใน20 คันที่พี่อบมีในคอลเลกชันใช่ไหม
20 คันที่บ้านตรงเลียบด่วนมีอีก20 คันที่บ้านนวลจันทร์
นี่ดูนี่ดูนี่เห็นที่ก่อสร้างนี่ปะสร้างใหม่แต่ยังไม่เสร็จ
นี่ที่เรายืนอยู่คือสีลมซอย3คือที่วันนี้พามาสีลมเพราะคนชอบไม่เชื่อว่าพื้นเพเราเป็นคนสีลมสาทรจริงๆ
เป็นเจ้าหญิงแห่งที่น้องๆให้มาสีลมเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ
มันมีอะไร
เพราะว่าเลิกงานมันจะไปต่อแถวนี้แม่
น้องบอกว่ามาร้านส้มตำร้านหนึ่งแม่ไม่ใส่ผงชูรสแต่อร่อยมากแต่จริงๆแล้วอ่ะตรงข้ามร้านส้มตำเนี่ยจะเป็นร้านบีฟ
รสนัว
เป็นร้านท่องเที่ยว
ยีนี่แหละ
ลูกจะไปบีฟใช่ไหมไปเที่ยวสีลมซอย2ต่ออะไรพวกนี้เนาะไปวัดแขกกับแม่ดีกว่าตอนนี้นะคะสมมติเราเข้าสีลมซอย3ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
กับแม่ก่อน เราจะเจอนี่
200 เมตรขวามือเราจะมาร้านชื่อ
นั วนิย
นัวนิยมไม่ใส่ผงชูรสแล้วเขาบอกอร่อยมาก
ม ใช่
รสชาติถูกปากคนนิยมชมชอบเข้าไปกินเลยกว่าค่ะ
เปิดเมนูอย่างเร็วให้ดูฟึบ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 อร่อย ขออนุญาตให้ดูทางซ้ายมือนิดนึงเป็นเมนูแนะนำ
เขามีแนะนำอะไรบ้าง
ในยุคนี้เหรอนี่ไงแนะนำก็คือคอหมูย่างไส้ย่างหุ้ยไส้ย่างตับทอดกระเทียมไหมคะ
มีตาม ไว้ข้างในเหรอ
คอหมูปลาร้าไหมคะ ไก่ทอดซอสน้ำปลาไหมคะนี่
เอาหมดแหละเขามีทั้งหมดนะคะทานเล่นยำส้มตำย่างทอด
มันอุ๊ย
ลาบนะแม่
วุ้นเส้นโบราณ
ลิ้นย่างนี่หมูหรือเนื้อนะคะ
ไว้
ไส้ย่างพี่สั่งไปยัง ไส้ย่าง
ไส้ย่างหนึ่งอยากกินตำเส้นเล็กอะแม่
เอาเฮ้ยแม่อยากกินนี่นี่ยำวุ้นเส้นโบราณ
ขนมจีนผัด ยำวุ้นเส้นโบค่ะโบราณแม่นี่ไงต้มๆไง
นี่ตั้งแต่ตั้งร้านมาเคยมีลูกค้าสวยเท่าพวกพี่ไหมมีมาถามจริงไม่มีเนาะ
มีเนาะ
นี่เรา
มันจะมีได้ยังไง
ร้านนัวนิยมเปิดมากี่ปีกี่เดือนแล้วคะปีกว่า
ปีกว่า
นี่ปีกว่าเนี่ยมี
ไม่มีใครสวยมาเลยเหรอคะ
ใครสวยเท่าพวกพี่ไหม
ไม่มีเหรอคะ แล้วหน้าเขาไม่โกหกด้วยอ่ะ
นี่ถ่ายรูปพวกพี่ติดร้านไว้นะ
แล้วจากนี้จะทำยังไงต่อเนี่ยให้มีคนสวยมาแล้วว่า
น้องบอกสั่งอะไรเพิ่มไหมคะน้อง
ปิดร้านไปเลยปิดร้านไปเลยพี่อุ้มสั่งอะไรดีอะพี่อุ้ม
เดี๋ยวนะคะ ใดๆก็ตามอ่ะเราเพิ่มท็อปปิ้งได้แม่
โอ๊ย
นี่คือเพิ่มท็อปปิ้งปูนาแม่เพิ่มท็อปปิ้งเป็นปูนา
ไม่เมื่อกี้จะพยายามหาท็อปปิ้งไหลบัว
เอาปะ
ไม่มีหรอก
มันมีตำไหลบัว
แต่เรามีนี่ไง เรามีตำเส้นเล็กใช่ไหม
เราสั่งตำอะโวคาโดไปยัง
เอ้ยตำอะโวคาโด
ลาบเราสั่งลาบอะไรไปยัง
ไอเนี่ยเขาก็เป็นของ
เอ้ยเอาอันนี้เอา
ขึ้นชื่อป้า007
เราสั่งหมกหน่อไม้ยังลูก
เนาะหมกหน่อไม้หมูสามชั้น
เอาจ้ะ
อันหนึ่งค่ะ
เราสั่งยำวุ้นเส้นมึงเยอะอะไรเยอะเอาเท่านี้ก่อนก็ได้ค่ะ
แอบไปดูขนมหวานเขาถึงเครื่อง
ว้าวน้ำลำไยของเรา
อุ้ยนั่นแล้วอ่ะ
เอาพี่ไม่เคยกินมาก่อนเลยขออนุญาตลองน้ำลำไยค่ะ
เฮ้ย พี่เอา
เอาน้ำลำไยกับบวยโซดาละกันค่ะ
สอคำคอ
เราต้องตั้งหลักนะแม่ เราต้องให้กล้องถ่ายเก็บก่อนที่เราจะกินหุยตำอะโวคาโดมีไข่แดงค่ะ
แม่ โอ๊ย อันนี้ไม่
เราสั่งข้าวเหนียวยัง เราสั่งข้าวเหนียวยัง
สั่งแล้วอันนี้ไม่ไหวแล้วอันเนี้ย
อันนี้ไม่ไหวแล้ว
อุ้ยทำไมลำไยขจุใจขนาดเนี้ย
แม่เรามาโทสให้กับเครื่องดื่มสมุนไพรกันดีกว่าจ้ะ
ไปค่ะ อ๋อติดบวยค่ะ ดีมาก
แม็กกี้เอาอะไรก่อน
ช่างหน้าส่วนตัว อะไรก็ตามขอซดน้ำก่อนได้ปะ
กูขอน้ำอันนี้ได้ปะขอเอาข้าวเหนียว
คุณผู้ชมดูน้ำเข้ามาแบบ นี่ไม่ใช่ต้มอ่อมอะไรนะคะอันนี้คือส้มตำ
อันนี้คือตำหลงฮะมึงแล้วเข้าตากูคือตายเลย
กูก็น้ำลาย ซดน้ำก่อนหนอแบบว่าดูแกล้งๆดูไม่ได้แบบอยากกินอะไรมาก
แป๊บนึงแป๊บนึงแม่แน่ใจนะว่าแม่จะไม่เอาข้าวเหนียวจ่อมไปเลยอ่ะ
จะซดน้ำจิ้มกันนิดนึงก่อนไป
อือหือ
ไปเนื้อเลยหน้าตาเขาจะดูไฮโซแม่แต่รสชาติเขาคือเขาถึง
อายมากถ้ากินปลาร้าตะโกนขึ้นมาเลยว่าสดชื่นนะมึงสดชื่นแบบอร่อยอร่อยเปรี้ยวเปรี้ยวเค็มปอเอาข้าวเหนียวอะค่ะจ่อมลงไปเกือบเกิดใหม่นะมึง
ดารา ร้อนอกเลยอ่ะร้อนในอกเลยอ่ะอิจฉาหรออะไรอ่ะ
เดี๋ยวอัน เปล่าส้มตำมันฟินนี่
มึง
พ่อหนูอะไรครับโอ้
ตายห่าอันนี้ต้องอุทานตายห่าเลยอันนี้แม่ดูอันนี้ก่อนอีนี่อีแจ่วขี้กา
มือพี่พันอยู่ น้ำพริกขี้กาบ้า ถ้าใครไม่รู้จักน้ำพริกขี้กานะคะมันคือตรงช่องกลาง
แล้วนั่นก็จะมีเกลือเนาะมากเลยอ่ะ
แม็กกี้เอาคำนี้ให้จบแล้วเราไปต่อละ1 2 3
โอ้ที่ข้าง แม่ก็เห็นร้อนมาก
อร่อยมากทำไงกับสิ่งนี้ดีอ่ะทุกคนเห็นเนื้อย่างปะคะสำหรับคนไม่กินเนื้อเป็นคอหมู ไปไหนต่อไปไหนต่อ
นี่คือ ข้าวเหนียวค่ะอะโวคาโดเหอะ
สั่งอะไรกันอีก ไปอะโวคาโด มันคือความมันสอง texture อะโวคาโดมันก็มันนิ่มๆแต่ถ้านี่นะกินต้องกิน
อร่อย
เนม
มึงเป็นไรอ่ะ
อร่อยมาก
ตั้งแต่เราเคยกินตำอะโวคาโดครั้งแรกอะแม่เราหยุดไม่ได้กันอีกเลยเว้ย
ตำอะโวคาโดนี้อร่อยมากโอ้ย สวยจังเลยหนูเนื้อคนสวย
โอ้ยเนื้อเขาแบบแม่เขาเป็นเนื้อที่ดีๆเลยอ่ะที่เนื้อออสเตรเลียนะคะกินกับแจ่วเนาะแล้วก็กินกับน้ำพริกขี้กาเนี่ย
เรายังไม่ไปถึงน้ำพริกขี้กาสักทีอะไรอะลูก
เราอยู่ ว้ายมันจะได้กิน
ไปไหนต่อวะแม่กี้ไปเนื้อไหม
อ่ะแม่ไปนี่แม่อบไปนี่แม่กี้ไปนี่
แม่โอบไปนี่ แม่โอบจะเป็นตัวแทนคอหมูย่างจิ้มน้ำพริกขี้กาให้ดูนะคะ โอเค
มึงติดปลายติ่งมาก น้ำพริกดีไหมอ่ะน้ำพริกดีไหมอ่ะบอกมา
อันนี้ยึดอันนี้ยึด
เอามาของตัวเองแล้วกันพี่แจ็คมาค่ะอันนี้คือเนื้อย่างเป็นเนื้อออสเตรเลียและแน่นอนค่ะ ขี้กาเท่านั้นที่กี้เลือก
พี่กาอร่อยมากข้อหมูอร่อยมาก
แล้วใช่ชื่อขี้กาหรือเปล่าวะใช่สิ
อร่อยมาก
เสียงแม่มาก
กี้อธิบายเนื้อมา
อร่อยมาก
ตั้งสตินิดนึง
มึงกลิ่นเหมือนไก่ปะเมื่อกี้อร่อยมากอร่อยมาก แม่มันคือเนื้อแบบที่นุ่มแต่ยังสู้ฟันแล้วก็มีกลิ่นของความเป็นเนื้อที่แบบหอมย่างในระดับที่พอดีข้างในเป็นสีชมพูที่เหมือนพริกขี้กา
ส่วน เลิศคอหมูโอบนะคะมันคือการหมักหมูมาอย่างดีแล้วหมูนุ่มและที่สำคัญมันกำลังดีมันไม่ได้มันจนไม่มีเนื้อเลยอ่ะอันนี้อร่อยมากจิ้มได้ทั้งขี้กาแล้วก็น้ำจิ้มแจ่วเขาที่เป็นพริกขั่วนะคะแม่
แม่เอาของแปลกก่อนไหมที่เราไม่เคยกิน
ขอลองกินอันนี้ไม่เคยกิน
มันคือหมกอะไรนะเมื่อกี้
หมกหน่อไม้หมูสามชั้นค่ะ
ผ่านนั้น
หน่อไม้ค่ะหน่อไม้1 2 3
ไปค่ะ โอ้ยอร่อยมาก
โห หมกหน่อไม้มันคือมันคล้ายๆซุปหน่อไม้
แม่มันคักแบบเขาเรียกว่าคักอ่ะ
แต่ข้นคลักแบบนี้
อร่อยมาก
มึงดีมาก
มึงอันนี้เกินความคาดหมายมาตอนแรกไม่
ทำไงอ่ะทำไงอ่ะ
ได้อยากกินนี้นะ
ตอนเช้าส่งลูกเสร็จมาตรงนี้
มึงรถติดมากเลยนะจากบ้าน
ว่าตอนเช้าไปไหว้วัดแขกก่อนแล้วก็เดินมาตรงนี้เสร็จแล้วก็ไปวัดแขกอีก <laughs> หน่อไม้ค่ะ
หน่อไม้อร่อยมากทุกอย่างมันเผ็ดกำลังดี
ปอเป็นคนกินเผ็ดเยอะไม่ได้นะอันนี้แต่อันเนี้ยรสชาติแบบ ไม่เผ็ดมากแต่ก็เผ็ดแบบจนแบบในระดับที่คนกินอาหารอีสานแล้ว enjoy อ่ะ
พอซีดพอซีดใช่อร่อยมากว่ะ
ไปที่ไหนต่อวะ
ไหนดีวะ
มึง
เอาที่อันนี้มันจะอืดไหมอันนี้มันจะอืด
วุ้นเส้นก่อนวุ้นเส้นก่อน
ยำวุ้นเส้นโบราณ
ยำวุ้นเส้นโบราณเขาก็จะคือใส่กุ้งหงกุ้งแห้งนะแม่
กุ้งแห้งใส่ถั่วลิสงคั่ว
ยำวุ้นเส้นโบราณค่ะ
ดีมาก
สั่งเบียร์มาแต่แรกก็จบแล้ว
อันนี้อร่อยมาก
เหมาะ
อาหารเขาว่ารสชาติมันถึงทุกอันอ่ะ มึงจะย้ายไปไหนอ่ะนั้นอ่ะ
น้องบอกว่า
มึงให้กูกินคำเดียวเลยเหรอ
แม่ครับผมมานานแล้ว
ให้กูกินคำเดียวเลยอ่ะ
กินแล้วแบบเหมือน
อร่อยมากแล้วยำวุ้นเส้นอ่ะ
น้ำหูน้ำตาไหลพรากกับมึง
คือเขามีแบบครบแบบ เค็มหวานเปรี้ยวอ่ะ
อ่ะปอกับปุกกี้เป็นคนชอบกิน อาหารแซ่บร้านนี้แซ่บ
เดี๋ยวนะ
คือคนจะเข้าใจว่าพอมันเป็นร้านอย่างงี้มันจะดูมันจะแซ่บถึงหรือว่าถึงเว้ย
มันมีร้านแอร์ไง
ร้านแอร์
ร้านแอร์จะ feel ว่าแบบ
ร้านอาหารสวยแหละอย่างนี้
รสชาติหยิบโหย่งหรือเปล่า
แรงวะแรงจังวะ
แล้วหยิบโหย่งแบบว่าทำเป็นว่าเป็นส้มตำ
อีพวกหยิบโยก
แต่มันจะไม่เข้มพอ
มึงดูเส้นนี้ก่อนเส้นไม่อืด
นี่หอมกระทะมาเลยอ่ะ
อันนี้เป็นเมนูและคอมเมนต์เราต้องกินนิดนึงว่ะแม่เราจะมากินอันนี้น่าจะเป็นมาม่าผัด
มีไข่กุ้งมีกุ้งสด
เราเส้นเขากำลังแบบ
แล้วมีความคั่วกระทะ
อีมาม่านี่น่ากินมากเร็วสิคุณใช่ไหมล่ะ
ไป หอมมาก กินไม่ไหวแล้วว่ามันอร่อยทุกอันอ่ะ
แป้ง อร่อยมากเอาจานมาลูก
มันอร่อยมากว่ะลูกแห้งแต่เส้นยังหนึบอยู่
ทุกคนคะผัดมาม่าอร่อยมากค่ะเขาคั่วแห้งมา
น้ำหูน้ำตาไหลแล้วอร่อยมาก
แล้วเส้นไม่อืดเลย
อันนี้อะไรอ่ะ
ตำเส้นเล็กค่ะมึงสั่งค่ะ
เธอมาเมื่อไหร่อ๋อ คุณผู้ชมมาตำเส้นเล็กก่อนเขาก็จะ top กากว่ะกากหมูเหมือนเดิมมันจะต้องเอาน้ำนะคะมา อุ้ยแม
ว้าย่ตำมาไอ้ยำผัดมาม่าอร่อย
ดูด้วยตาก็รู้เลยว่ามันดีตำเส้นเล็กอ่ะมันคือแบบ
นี่ร้านนี้มาเดทกับแฟนได้ด้วยนะคะคุณน้องน้องผู้ชายจะเห็นกมลสันดานของผู้หญิงอะเนาะ
เวลาเราสั่งส้มตำอ่ะ
ถ้าอาหารแซ่บขนาดเนี้ยเขาจะเป็นตัวเองลูก
ที่สุดแล้วเขาจะซีดปากเราอย่างเงี้ย
แล้วเขาจะเริ่มเมา
ตำเส้นเล็ก
แม็กกี้คือเจ้าหญิงแห่งวงการตำเส้นเล็กเพราะมันตำกินเองที่บ้าน เล่าเรื่องดิ
น้ำส้มตำก็คือเป็นมาตรฐานทุกจานรสชาติดีหมดตำเส้นเล็กสามารถ mix กับอะโวคาโดได้เลย
มึงกูไม่ไหวละน้องเรียกน้องปูอ่ะ
แม่ไม่เอากระดองไปเลยอะ
แบ่งกันไงแบ่งกันไง
แล้วแม่ก็
อ่ะแม็กกี้เอาจานมา
กลัวหัวใจวายอะคำเนี้ยกระถินโบ๊ะเข้าไปอีกอะโซะเข้าไปอีกอะ
มึงแป๊บหนึ่งเราต้องเอาข้าวเหนียวจิ้ม
เอะอะก็ข้าวเหนียวจิ้ม
และนี่คือ
feel ว่าแบบกินซุป
ไปค่ะ
ฟักทอง อมยิ้ม
พรุ่งนี้ทำอะไรอ่ะกลัวลืมตาไม่ได้อ่ะ
กินส้มตำมันก็โซเดียมอะนะ
กินแล้วตาปิด คุณผู้ชมคะน้องเมนูนี้มันชื่ออะไรนะ
ตำปูดองอะไรปะ
อร่อยมากปูดองคือตัวใหญ่มากแล้วก็ไข่มันสะใจปลาร้าดีมากแล้วก็เม็ดกระถินเขาเหมือนแบบให้ไม่อั้นแล้วก็ไอตัว
ถูกปะ
มะขงมะเขือแม่
โอ้ยอร่อยว่ะ
น้องฝึกงานใช่ไหมลูกมานี่สิลูกเปิดตัวเด็กฝึกงานซีซั่นใหม่นางแมวป่าค่ะ
เฮ้ยน่ารักเลยนะ
หลังจากที่น้องฝึกงานคนเก่าฟ้องร้องทางนางแมวป่าแล้วหนีไปพูดเล่นชื่ออะไรลูก
ชื่อพริมค่ะ
พรีม
พิมพ์มาจากมหาลัยอะไร
จุฬาค่ะ
ปีเอาคณะ
ศิลปกรรม
ปี
อ๋อนี่สินกันเองที่เต้นแรงๆ
มึงเดี๋ยว
64อ่ะ
64
64 ลบ 43เท่าไหร่
20 ปีมึง หนู ต้อนรับนะหนูอยากกินอะไรสักอย่างไหมลูกกินเนื้อไหม
ทานได้
มาขอซ่อมมีใครหล่อไหมอะคะนะ
โอ้ย ศิลปกรรมรวมเพื่อนสาวอะไรเงี้ย
มันยังไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลยอ่ะ
บ้าเมื่อก่อนแมนนะ
ไม่มี
มีคนหนึ่งกูชอบอยู่คนหนึ่ง
ชื่อ
ชื่ออะไรวะ
กูชอบนิติ
อ๋อไม่ใช่นะครูอาร์ต
พิมพ์ไปนั่งนุ่นเถอะลูกขอบคุณมากนะคะ
พรีม นานๆจะมีเด็กฝึกงานหน้าตาน่ารัก
แปะป้ายให้แม่ด้วยนะพิมพ์วันนี้นะ
คุณแม่ฝากว่าแบบว่าน้องๆถ้าอยากมาฝึกงานก็คือส่งเมลมาที่นางแมวป่า@gmail.com ได้เลย
น้องๆได้ยินพี่แต้มไหม
ใครอยากมาฝึกงาน
ทุกตำแหน่ง
ส่งไปรษณียบัตรมาได้เขียนมาให้แม่รู้สึกหัวเราะ
ส่งอีเมลมา แม่ขึ้นอีเมลให้ตรงนี้ใครอยากทำงานกับนางแมวใครอยากฝึกงานกับนางแมวตำแหน่งอะไรก็ได้ลองส่งมาก่อนแต่ว่าการทำงานไม่เหมือนการเรียนอ่ะมันไม่สนุกหรอกลูกเพราะมันคือการทำงานแต่ว่าหนูจะได้อะไรไปอย่างแน่นอน นั่ง
มึงกูสมัครได้ปะกูขี้เกียจทำตรงนี้แล้วอะ กูอยากอยู่ตรงเนี้ยกูอยากอยู่ตรงเนี้ยกูอยากนั่งตรงเนี้ยเฉยๆแล้วนั่งอยู่เงี้ย
พี่น้อง
เนี่ยขอนั่งได้ป่ะแบบเนี้ยแม่ขึ้นอธิบายรสชาติหน่อยจ้าแล้วกูก็นั่งอย่างงี้ถ้าเกิดเป็นแบบพวกนี้นะ แม่เดี๋ยวแม่กินตรงไหนนะแม่เดี๋ยวแม่กินตรงไหนนะ
ตกงานคุยงานหลายคน
เนี่ยตรงเนี้ยมันไม่กดดันเลยเห็นปะ ไม่อยากอยู่เบื้องหน้าแล้วไม่น่ามีหน้าตาแบบนี้เลยอะ
พี่แจ็คหัวเราะจนไหลยกกับมือ
ตีหน้าตัวเองตีหน้าตัวเอง ขวนหน้าตัวเองทิ้ง
นีน่าจับแม่เขาขึงแม่จัดการเอง
ผมตัวเองทิ้งผมตัวเองพี่อุ้มจ๋า มีกี่สาขา หนึ่งสาขาก็งานล้นมือไปหมดแล้ว
ก็มาที่สีลมซอย3โอ้ย
ทำจะไม่ไหวไม่ไหวแล้วขอสาขาเดียวก่อน
มันอร่อยมาก
แล้วถ้าไม่มีใครมาเลยอะพี่ทำไงอะ
อันนี้มันเนียน
อย่าพิมพ์ไปด่านะแต่อร่อยจริงๆ
อยากแพ้ อร่อยมากโอ้ไม่ว่ากันแต่อร่อยมากเลยคิดว่าผู้แม่จะเสร็จจะกลับแล้วอะสิของหวานประกอบไปด้วยขนมโค
หนูก็ไม่ได้อวยเกินไปนะอร่อยมากอะ
ของแข็งมึงสาคูต้นปะสาคูเปียก
ไปกินอันเนี้ยเงาะ
งออยากกิน มึงไม่ใช่
เฮ้ยอันนี้ต้องสั่งนะ
งอเกรดหี
อันนี้อะไรอ่านไม่ออก
104ไอติมสวรสสามสหาย
มีไอติมยาคูปีโป้นะ
ลูกตาลลอยแก้วน้ำตาลสดงั้นเราสั่งขนมโคปะกับอันนี้อะไรวะสาคูเปียกแล้วงอไหม
กูว่าอันเนี้ยต้องเหมือนต้องสั่งนะเอ้ยกะทิป่ะ
103 กะทิ
เออ203สหายต้องมา
ที่พูดอ่ะครบทุกเมนูเขาแล้วมึง
สาคูเปียกน้ำผึ้งมะพร้าวอ่อน
กูพูดไปแล้ว
เอา104กับ105
เขาต้องมีหนมโคด้วยค่ะ recommend
อ๋อผมไม่ก็ไม่ละ
101 104 105ค่ะขาดแค่236เอ๊ะ ทำเองนะคะทำเอง
อันไหนทำเองคะ
อุ้ย
อุ้ย หุย
เดี๋ยวอุ้ยเอา
ขิงเวอร์
101 104 105ค่ะ3ใน6แล้ว
ไอติมสับปะรด3สหาย1นะคะสาคูเปียกน้ำผึ้งมะพร้าวอ่อน1แล้วอีกนะแม่นี่ใช่ป่ะ
105
103ได้ป่ะ
นี่เราหนึ่ง ขนมโคค่ะ
ขนมโคมะพร้าวทั้งหมดทางร้านทำเองกับมือไม่ได้รับใครมา
เดี๋ยวกินขนมกันตอนนี้ให้แม่กี้เก็บตกก่อน
พี่คนนี้เขาให้เกียรติมาเสิร์ฟเราเองอ่ะ
ขนมโคค่ะ ไอติมจะละลายเราต้องกินน้องก่อนไหม
อ่ะกินน้องก่อนแม่อ่ะแม่ตักก่อน
วิแม่นี่เงาะปะ
ใช่อุ้ยมีแต่ของชอบ
ทุกท่านคะ อันนี้คือ
ไอติมอะไรนะ
ไอติมเสาวรส
สวรสปะ
ไม่ละแม่กี้เป็นคนสั่งแล้วกูย้ำคำว่าเสาวรสกับมึงอ่ะ10 รอบละกี้
ทำไมจำอะไรไม่ได้เลยวะ
มีพี่อุ้มมีอาหารประเภทแปะก๊วยมาเพิ่มให้มึงไหมบำรุงความจำ
นั่นน่ะสิ
แล้วเขามีเงาะกับเม็ดอะไรไม่รู้ที่แตกในปาก
เหมือนต้องกินให้มันครบเนาะ
ใช่ใช่ใช่
อ่ะเม็ดแตกในปากหนึ่ง เสียวฟัน
มึงมาฟ้อง
ขอโทษ มันแปลกจริง
พออายุ40 บวก เสียวฟัน เสียวฟัน
ไม่พูดจริงว่าเสียวจริง
แล้วเปรี้ยวกรามแบบ
โคตรสดชื่น นี่เหมือนอาหารแบบโมเลกุลาร์ที่แบบว่า
ใช่ใช่ไอตัวเนี้ยเหมือนโมเลกุลาร์เฮ้ยอร่อยมากล้างปากฟันสะอาด
อร่อยมาก ใยไอติมเขาจะเปรี้ยวใยเงาะเขาจะหวานก็คือครบอ่ะ
ที่แตกออกมา
ที่แตกมาเป็นรสอะไรเปรี้ยวๆหวานๆหวาน
กูไปหาหมอฟันก่อน
ๆโอ้ยอร่อย
อร่อยมาก
มึงเลื่อนไปเลยเหรอ
เฮ้ย
มึงร้ายจุดใจมาก
เสียวฟันแต่อร่อยมาก
ถึงว่าจะฟัง
ทีเนี้ยขนมที่หากินยากนะคะคือขนมโคแม่
ตรงนี้อร่อยจริง
เราต้องกินเว้ยคนละลูกก่อน
ทำไมต้องกินวะเราไม่ได้เป็นคนแก่ปะ
มึงยั้งใจได้เหรอมีทั้งงาทั้งมะพร้าว
เออแต่มันดูเข้มข้นมาก
ขนมโคเนี่ยถ้าจำไม่ผิดไส้ข้างในมันจะเหมือนอันนี้แม่ใส่ไส้
มะพร้าวนะขูดน้ำตาลเลยปะเอ้าทำไมตักสองอัน
ไว้
<laughs> ตกใจ ตกใจ
<laughs> ตอนแรกว่าจะไม่แม่หอมมาก
อุ่นๆแม่ ชี่ชอบมากเลยปะ ไม่หวานเจี๊ยบแบบ นัว
กะทิอร่อยมากนะคะมะพร้าวอ่อนมาก
แป้ง
และหวานน้อย แล้วหนมโคอ่ะแป้งนิ่มหนึบ
เออเขาคือหวานน้อยจริง
ตายแล้วอร่อยมาก
ความข้นของกะทิเขาว่า
ไว้อร่อย วันเกิดอ่ะซื้อแจกคนละถุง
เอาอีกแล้ว
<laughs> วันเกิดแม่แม่มอบหนมโคให้กับทุกคน
ตอนเนี้ย มึงมีวันเกิดมึงมีวันแต่งของลูกวันแต่งงานตัวเองอีกรอบมีปะวะไม่มี
วันแต่งลูก คิดเหมือนกันแต่งอีกรอบอ่ะเชิญแขกกินหนมโคเนาะ กูไปหนมโคต่อ
กูเป็นคนชอบอะไรที่มีคำว่าน้ำผึ้งอันนี้คือสาคูน้ำผึ้ง
กูเอาสบู่อบโซบน้ำผึ้งมา tie-in ได้ปะ
ไม่น่าเข้าทางมันเลยอะ
เดี๋ยวเจี๊ยบนางแมววางบินไปที่บิวอบโซบ
เราเล่นแบบไม่ให้เขาจับได้ไงอุ้ยเห็นน้ำผึ้งมันนึกถึงอะไรนะ
Moonlight Honey Drop เป็นแบบเจลสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายแล้วก็หน้าเป็นสิวกดได้เลยค่ะ จิ้มตะกร้าได้เลยค่ะจิ้มตะกร้าได้เลยค่ะให้บิวไปตัดจิ้มตะกร้าได้เลยค่ะจิ้มตะกร้าได้เลย
จินตนาการ
<laughs> อันนี้คือสาคูน้ำผึ้ง
สาคูน้ำผึ้งมะพร้าวอ่อน
น้ำผึ้ง
กูรักน้ำผึ้งมาก
มึงกินขนมโคอีกปะ
กิน
กูเอา
มึงกินนี่ปะ เป็นคนชอบน้ำผึ้งมาก
เป็นคนชอบกินกะทิอีโมฟอร์มนี้กูก็ชอบมาก่อนไว้ล้างปาก
เออนี่ทำไมที่เสียวฟันนะมันเย็นมากเย็นฉ่ำอ่ะ
ถ้าคนอื่นกินไม่เสียวมึงกับกูเหงือกล้น
แล้วพูดไม่ได้เลยเมื่อกี้เสียวจนพูดไม่ได้อ่ะ
กามเปรี้ยวไปหมดกามเปรี้ยวไปหมด เหมือนมันร้าวอะมึงไม่40กันบ้างไม่รู้หรอกกินจนพุงป่องแล้วจะเดินไปแปะก็ไม่ไหว
เรามีเหยื่อแล้ว
ดีที่มีเจอมึงพริม
เรามีพริมแล้วพิมไม่รู้หรอกว่ากฎกติกาของการมาใหม่อ่ะ เราต้องทำงานเพิ่ม
พริมมานี่แล้วลูกแม่เนี่ยจะเขียนในใบ เลยว่าหนูมีหน้าที่นี้นี้นี้หนูตอบแม่ก่อน นี่เรียกว่าสวยไหม ถูกต้อง
โอ้โหแล้วทำไมอ่ะ
<laughs> ไม่แล้วกูเรียบรวบกลัวน้องเปลี่ยน
น้องเนี่ยสวยค่ะ
<laughs>
มึงเหมือนพยายามแบบเตือนตัวเองว่าเอ้ยสวยนะสวยท่องไว้
นี่สวยนะลูก
สวยปะ
ไม่เคยเห็นผู้หญิงอายุ40ที่สวยขนาดนี้หรอกเนาะพิมพ์เนาะใช่มึงไปปิดให้หมด
ไม่หรอกน้ำตาไหลทำไมอ่ะ เหมือนแบบเก่งเลย
มาโทรหาแม่แล้วโทรแจ้งความกับตำรวจด้วยแม่สองคนน่ะ ลุกไม่ไหว พิมพ์หามุมดีๆคุยกับพี่อุ้มเจ้าของร้านแล้วแปะให้แม่หน่อย
ใช่
บอกพี่อุ้มว่าถ้าพวกแม่กลับแล้วดึงออกก็ได้ <laughs> สู้เขานะลูกเดี๋ยวแม่เซ็นผ่านแล้วโทรคุยกับอาจารย์ให้
ว่าเราทำหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่มาก
น้องเลิศน้องดีกล้องตามพิมพ์มาเลยค่ะ
เป็นใหญ่เป็นโตแน่ๆแบบเนี้ย
พิมพ์ต้องทำอย่างนี้ตามมาเลย พิมพ์พูดตามมาเลยก่อนตามมา เราแบบ
สักพักลาออก
ประโยค90มาบังคับน้องตามมาเลย
ตามมาเลย ทำไมขาดมึงตามมาเลยอย่างเงี้ย
ต้องอย่าง
คิมอยากตามสายตาน้องเขาอะ
เดี๋ยวนะมันทำไมอะไรกับคิม
อย่าไปแซวพิมพ์มันสงสาร
สงสารน้องหรือสงสารคิม
นางแมวป่านะคะเป็นองค์กรที่เปิดอิสระในความรักรักกันได้แต่ว่าไม่ใช่ว่าแบบ
แต่รักกันเละเทะหมดแล้วตอนเนี้ย
เลิกกันแล้วลาออก
หนูไม่ใช่คนแพ้หนูไม่ออก ใครจะออกก็ออก อยู่ไม่ได้ก็ออกไป
กล้องจับหน้าคนสวยให้แม่หน่อย กล้องจับหน้าคนสวย
ไปให้หมดไม่ออกออกจะเอาอะไรกิน
นโยบายบริษัทคือรักกันได้ไม่ผิดหลังจากนั้นรักกันมั่วเละไปหมดกูงงมาก
เนี่ย แม่ดูเด็กออฟฟิศแม่ดินะตอนนั้นรักทั้งคู่เลย
ออฟฟิศเรามันไม่มีสิ่งมีชีวิตเพศชายรอบข้างเลยแม่
พี่นิวไง
โอ้โห
โหกล้องจับอีกิมตอนโอ้โห
พี่นิวก็เป็นผู้ชายอ่ะ เป็นศิลปินด้วยอ่ะ
เป็นล็อกนะเว้ย
คือเขาไม่ยอมให้พวกเราไปดูคอนเสิร์ต
เขาอายไงลูก
จริงนะเขาแบบอยากพี่ขอร้องอย่าไป
อ่ะก็ดูดิถ้าพวกเราไปอ่ะจะเรียกเราจะเรียกเขายังไงอ่ะ
เขาอายเพื่อนเขา
เขาไม่อยากให้เพื่อนเขารู้ว่ามีสังคมหนึ่งเป็นพวกเรา
แต่ก็น่าอายจริงแหละลูกถ้าเกิดเพื่อนบอกว่าเฮ้ยนิวเพื่อนนายอ่ะใครมาเชียร์นายบ้างวะอย่างเงี้ย ผ่านไปแกพี่นิว พี่นิว แล้วเพื่อนเขาร็อกอ่ะ
ถ้าคนดูที่ดูอยู่ถามว่าพี่นิวใครพี่นิวคือท่านนี้ค่ะตรึง
เอ้ยใครมา เป็นใหญ่เป็นโตในออฟฟิศนะคะเป็นคนตัดสินเป็นตายนะ
ตอนนี้ เป็นใหญ่เป็นโต แล้วก็พี่นิวไม่ใช่แค่ทำเป็นพี่นิวนางแมวป่าเท่านั้นยังมีวงดนตรีวงนี้ค่ะ
ไปดึง
โยนให้ insert อ่ะซึ่ง Sleeping Sheep เนี่ยกำลังจะมีคอนเสิร์ตมีประมาณคอนเสิร์ตเขามีบ่อยไม่เคยพวกเราไป
เปิดขายบัตรไหม
เปิดแต่ไม่ให้เราซื้อ
เปิดขายบัตรให้ทุกคนในโลกนี้ยกเว้นทีมนางแมวป่า
ฟ้าเขาอาย
ไม่ได้เลย
ไม่บอกสถานที่ด้วยมาโปะเห็นใน Facebook แล้วเขาบอก
หรือว่าเราทำให้มันให้เขาแบบสบายใจไหมเราแต่งล็อกไปไหมเป็นแมนแมนไหมเออเราแวะแวะไปอย่างงี้ไหม
เลดี้กากาเปีย ดำ ล็อกเซ็กซี่ผมแดง dreadlock
เป็นอัลบั้มสุดท้ายของพี่นิวนะคะตอนนี้
กูกลัวพี่นิวลาออกเลยในวันนี้
มึงกูกลัวมันเหมือนมี
มันเป็นแค่เม็ดงาเท่านั้นเองอีแม่
มันเหมือน
ถ้าเพื่อนคุณเริ่มกลัวงาในกะทิแล้วเราจะทำยังไงดี
มันแปะอยู่บนตัวหนมโคแล้วมันเหมือนตานี่หันไปเจอแล้วช็อกมึงต้องหันไปให้กล้องดูสิมันเหมือน
สมมติมึงอยู่บ้านกับสะใภ้อะ แล้วสะใภ้ซื้อนี้มากินแล้วมึงบอกเอาไปมึงกลัวอย่างเงี้ยมึง
เอาหนมโคออกไปแม่กลัวหนมโค
ทำไมอะคะแม่
หนมโคมันมีตาหนมโคมันมีตา
แม่ ไพโทรหาขับไปเดย์มึงเชื่อกูปะ
พี่ๆคะแม่ผัวหนูเกลียดหนมโคเพราะมันมีตา หนูควรพูดกับท่านว่าไงคะ
สวยจัง
ระหว่างที่แม่อบเติมหน้านะคะฝากทุกท่านนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
ถ้าคุณไม่ใช่ไก่
คุณต้อง Subscribe
Subscribe ได้เด้อัลฟาเนอะ
เอาฟ้าอลินสอนไว้ร้านซับต้องมีกิจกรรมไหมล่ะ
มีกิจกรรมเราจะมีเต้นบริเวณชั้นหนึ่งทุกคนที่กด sub สามารถมาจอยกิจกรรมการเต้นที่ชั้นหนึ่งนางแมวป่าได้เลยแม่อบนำเต้นจอดรถที่บริเวณหลังสวนหมู่บ้านได้เลย
เมื่อกี้
แต่ว่าโทร
กำลังรอว่าถ้าบอกว่านำเต้นโดยแม่อบแล้วแม่อบพูดว่าแม่เต้นไม่เป็นแล้วลูก <laughs> บอกว่าไม่เชื่อ เอาคลิปนี้พี่จ๋า ต่อไปนี้ถ้าแม่พูดว่าแม่เต้นไม่เป็น กูจะตบปากแม่
แม่จะนำเต้นโนราที่บริเวณ ชั้นหนึ่งนางแมวป่า
มันต้องอย่างนี้นี่แม่ของเราเรามีของเราต้องปล่อย
ร้าน เนี่ยพูดไปมึงถึงเวลาต้องรับนำเต้นโนรา
<laughs> เราผ่านกันเต้นหมดแล้วในหนังอะนี่ก็เต้นรักไม่ใช่ดวงดาวที่พาวแสงมา
ร้านชั้นหนึ่ง มึงโชว์ไวโอลิน
กูโชว์นี้ด้วยกับอีมุกอะมึงเคยเห็นปะวัยอลวนอะ อยู่บนเวทีถ้าไม่มีใครสังเกตเห็น
<laughs>
หนังเรื่องวัยอลวนจะมีฉากหนึ่งที่มีนักเต้น2คนอยู่บนเวทีแล้วเต้นนั่นคือปุกกี้และมุกผู้กำกับเนื้อคู่
คิดสิคะ คิดให้ดีแล้วเธอคงคิดได้ โกรธกันไปเดี๋ยวเธอจะเฉา
สมัยที่ไม่มีฤทธิ์มีเดชแล้วเขาใช้ให้ไปทำ
เป็นได้ไหมได้ค่ะ <laughs> กว่าเราจะมีวันนี้มาเราผ่านมาเยอะมากๆเลยค่ะคิดภาพปอตอนลำโนราหรือว่ากี้ตอนเต้นในไวโอลวน
สงสารเขานะคะ
จริงๆย้อนได้อีกหลายเรื่องแต่เรากลัวน้องมันไปเนาะ
เดี๋ยวเขานึกออกใช่
ยังไงฝาก
ไม่มีอีกเยอะ
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยแล้วก็นางแมวจะมีรายการใหม่ๆอะไรใหม่ๆมากมายตามต่อว่ะ
ตามต่อ
ตามมานะคะฝากช่องด้วยค่ะ เด็กๆมองเราแปลกๆเหมือนอยากให้รีบกินเหมือนอยากไปเที่ยวต่อแถว
หรือมันอยากกินล่ะเอางี้
แม่ว่าจริงๆให้รถตู้ไปส่งเราที่ออฟฟิศเราไปสตาร์ทกันใหม่ที่ออฟฟิศดีกว่า
จริงๆพวกหนูอะดูแก่แล้วนะจะได้เหรอแบบไปอย่างเงี้ย ไม่จริงๆมันคือสมัยก่อน สองสาม
เขาย้อนเพื่อนมึงอะเป็นไงเขาย้อนเพื่อนมึงอะ
เมื่อก่อนอาจจะอ๋อแต่ตอนนี้แม่ว่าก็ดูแก่กันขึ้นเยอะนะ มันยังได้เหรอลูกหรือต้องใช้เงินซื้อหรือไง
แม่กี้เดี๋ยวโดนเด็กมันต่อยหรอกเดี๋ยวก่อน